พี่ สุดโปรเขานี่ ใส่ก้อนพ่นที่หลังนี่มีสุดได้เลยครับ
มีหลายชุดตอนนี้ นะครับเพราะว่าจะเป็นตู้หลังบอสซับสิบสองนิ้วห้องสี่ครับชุดนี้พอกระจัดชุดเอกสัต นะครับผู้ใดอยากได้ชุดใดก็ทักถามเข้ามาโลด นะครับผ่อนนี่ผ่อนได้จริงวะ นะครับทักถามเข้ามาครับผ่อนได้จริงนะครับใส่บัตรประชาชนใบเดียวนี่ครับนี่พอกลับมาจากกรุงเทพนะครับผมมาจากกรุงเทพเลยครับนะครับก็ไม่ใช่จากผมนะครับก็อยากใส่เงินก้อนนะครับผมเอาเงินอีกก้อนเนี่ยเข้าไปลงทุนอย่างอื่นดีกว่าคนว่านะครับผ่อนดีกว่าโอ้ ดีครับนะครับโซเจงเศร้าแก้วเขานี่นะครับมีชุดปูคอนก็ต้องถามหลายครับพี่น้องนะครับเขามา เบิ่งเราเขามาทักทายกันในเพจ เฟซบุ๊ก จังสี่ก็ได้ครับนะครับว่าผ่อนได้จริงบ่ นะครับ อ่าถามว่าจังสั้นจังซี่มีนั่นมีนี่บ่ต้องครับถือบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านมาสำนั่นแล้วก็เงินดาว นะครับความค้นคำคนหนึ่งนะครับโซเจงเศร้าแจ๋วอยู่แล้วครับของครับ